สวัสดีครับผมแมงทัภู ชาแนลนะฮะตอนนี้เราพามาดูธรรมชาตินะครับบรรยากาศนะครับ ด้านหลังบ้านของแม่ใหญ่หอมนะ เอฟ ซี เนาะ ก็จะมีการปลูกผักด้วยนะ เอฟ ซี ผักกาดนะครับผม เกษตรพอเพียงนะฮะ เอฟ ซี นะ นะฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี สวยงามนะฮะเนาะก็อันนี้ผักอะไรนะฮะเนาะ กำลังเริ่มโตแล้วแหละแหละ นี่ฮะบรรยากาศที่กกอกกับที่นี่ต่างกันนะ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับ นี่ครับผม มีหลายแปลงอยู่นะฮะ เอฟ ซี อ่านะฮะ นี่นะครับมีต้นอะไรนะครับต้นอะไรเขาเรียกว่าต้น มะละกอนะฮะ นี่นะฮะ เอฟ ซี ก็จะเป็นด้านหลังนะฮะก็จะเป็นไร่มันนะฮะไร่มันสำปะหลังนะครับผม เยอะมากนะครับอันนี้เลี้ยงไก่ด้วยนะฮะเนาะ ด้านนี้เลี้ยงไก่ นี่นะฮะ ไก่เยอะไก่เยอะ นะ มองให้ดูลึกๆนะฮะ เอฟ ซี เนาะ อ่า นี่นะครับสวนมันกว้างมากนะฮะ เอฟ ซี ถ้าเดินต่อไปอีกก็สูงอยู่เหมือนกันนะฮะ อืมนะ มีสายไฟอันตรายนิดนึง ก้มต่ำ ด้านนี้นะครับก็จะมีวัวนะครับตัวหนึ่งนะครับ อ่ามีห่านด้วยนะครับ เอฟ ซี เราต้องไปดูด้านนู้นอีกนะฮะเนาะ มีห่านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านนะครับมันจะไล่ผมไหมเนี่ย อ่า มีวัวนะฮะอ่า อันนี้ อันนี้ต้นอะไรเนาะต้นถั่วนะฮะ นี่นะฮะ ต้นถั่ว อืม นี่ต้นถั่วนะฮะ อ่า นี่ อืม นี่ฮะ อันนี้เจ้าฮานออกไปได้ไหมเนี่ย ดูนะครับเราจะพาไปดูด้านหลังนะครับที่แม่ใหญ่หอมกำลังต่อยมะขามนะเพื่อที่จะกินนะครับเมี่ยงนะฮะ ไปดูด้านโน้นดีกว่านะครับเลี้ยงอะไรบ้างนะครับเนาะอ่า มาแล้วครับผมเนาะก็ ตรงนี้มันจะมีห่านนะครับห่านนะฮะ สองตัวเลยนะฮะเนาะอ่ามากนะฮะ อ่า อ่า เจ้าห่านนะครับผม เอฟ ซี อ่า อ่า กินน้ำแล้วนะฮะอันนี้ปลูกอะไรครับเนี่ย มีสองตัวนะครับก็มีเป็ดมีห่านนะฮะ อ่า อ่า นี่นะฮะห่าน ห่านฟ้ากินหญ้าห่านดินกินยุงนะฮะ เอฟ ซี อ่า อ่ามีไก่ด้วยนะฮะเล้าไก่นะครับ ไก่บ้านเขาเลี้ยงแบบนี้นะ เอฟ ซี เนาะ อืมนะฮะ อ่า นี่ครับผม ก็นะครับมะขามได้เยอะมากเลยนะ เอฟ ซี อ่า ก็จะอันนั้นนะครับผมเนาะ ก็จะมีไร่ขานะครับไร่ขา ไร่ขา ไร่ขิงก็มีนะฮะเนาะอ่า นี่นะครับผม มีกองฟางนะครับผมเนาะ มนต์รักลูกทุ่งนะฮะเนาะ อ่าต้นดอกแคนะ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับได้อยากกินอะไรก็ได้กินนะครับธรรมชาติล้วนๆนะครับเนี่ย อืม อ่า นี่นะฮะเนาะ อ่า นี่ครับไก่นะ อ่านี่นะครับผมเนาะ เราไปดูด้านโน้นดีกว่า ห่านมันร้องนะฮะ เอฟ ซี เป็นอะไรเนาะ จะเข้าเราไหมฮะ เป็ดตัวเบ้อเร่อเลยฮะเนาะ นี่นะครับมาที่ซูมแสงนะฮะ ลูกไก่เจี๊ยบนะครับ ไก่ขันใน เอฟ ซี นะอ่า อ่า นี่นะฮะ เอฟ ซี ให้ดูเลยนะฮะนะก็ตรงนั้นก็เล้าไก่นะฮะเนาะ อืม นะครับบริเวณรอบๆก็จะเป็นป่ากล้วยอะไรต่างๆนะฮะ เอฟ ซี อ่านี่ฮะ ร่มรื่นดีอยู่นะฮะนะ อืม นี่ครับ อืมต้นลำไยต้นอะไร นะครับผมนะ เลยนะฮะ นี่ภาพโดยรวมนะด้านหลังก็จะเป็นทุ่งไร่ท้องนาท้องไร่ท้องนานะ เอฟ ซี อ่ามีวัวตัวหนึ่งนะครับผมเนาะ อ่า เสียงหมาเนาะเป็นไรเสียงหมาเลี้ยงลูกนะฮะเนาะอ่า เราต้องดูให้ทั่วๆ นี่นะฮะ อันนี้มีอ่าผลิตกล้วยไม้ด้วยนะครับผมเนาะปลูกกอดอกกล้วยไม้ด้วยนะฮะ อ่านี่ครับผม อ่า อ่า อ่าแล้วก็ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับผมเนาะ น่าจะเป็นสีม่วงนะครับน่าจะออกดอกเป็นสีม่วงนะฮะ เอฟ ซี ถ้าดอกสีม่วงคงจะสวยนะฮะเนาะ อ่าดอกกล้วยไม้นะฮะ มัน นะฮะ มันจะติดเหลืองไหมเนี่ย นี่นะฮะ อ่าดอกกล้วยไม้นะครับพันธุ์นี้นะครับหายากนะฮะ อ่าเพาะพันธุ์ขายได้นะครับผมนะ
กล้วยไม้
นี่ครับ
พันนี้พันหนึ่งนี่ช้างมันกันแหละแต่
พันพันอะไรนะครับผม
คนละพัน คนละพันนี้มันสีเหลือง
อ่าสีเหลืองนะฮะ
ดอกสีเหลือง
ดอกสีเหลืองนะ
ตัวนี้ดอกสีชมพูอมขาว
ชมพูอมขาวนะฮะ
เออตรงนี้
หมดเลยอันนี้สีเหลืองอย่างต้นเดียว
อันนี้สีเหลืองอย่างเดียว
อันนี้ดอกชมพูอมขาวนะทั้งหมดเลยนะฮะ
ชมพูอมขาวนี่เอ๊ะนี่
อืม
อมขาวมาแล้วนี่
อมขาวหมดโอ้โหนะครับเยอะอยู่นะฮะเนาะ
เออออกตรงดอกแล้วนี่
เนี่ยออกดอกแล้วนะฮะ
แต่ว่ามาท่านยังอยู่นี่นี่นี่
อ่านี่นะฮะ
มาท่านบาน
อ่านะ
นี่นี่ออกออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้วนะฮะ เอฟซี
เออนี่
อ่านะครับอันนี้อมสีเหลืองอมขาวหมดใช่ไหม
เอ๊ะสาว เออสีเหลืองขาวหมดนี่
อ่าพันนี้สีเหลืองอมขาวหมด
นี่มันออกดอกมันแล้วดินี่
อ่า นะครับผมเนาะ
กำลังดอกกำลังมันอยู่เหรอ
อืมนี่ฮะ
นี่เออ
อ่าเอฟ ซี นี่ท่านใดนะครับสนใจกล้วยไม้นะครับผมก็นั่นนะครับผมติดต่อนะครับที่เบอร์เหมือนเหมือนกันนะครับที่เบอร์
กล้วยไม้ด้วยนี่ อ่า อ่า
ลุงเขียวนะครับเป็นพี่สาวของลุงเขียวนะฮะ
เออ
นี่ครับดอกกล้วยไม้นะครับผมเนาะ
กล้วยไม้ด้วยนี่
อ่า
กล้วยออกมาจากป่า
อ่าเอามาจากป่าเลยนะฮะเนาะอ่า
เออมาจากป่าสดๆเลยนี่
นี่นะครับดอกออกดอกแล้วนะฮะเนาะ
ออกดอกแล้ว
อ่า
ออกดอกแล้วนี่
นะครับผมนี่รับรองอีกไม่นานโตเป็นดอก สวยออกมาแน่นอนนะครับถ้ามันใหญ่กว่านี้นะครับ
เอ้ยสวยมัน ใหญ่กว่านี้แหละ
อ่าฮะ มีต้นมะนาวด้วยนะ เอฟ ซี อ่า สองต้นนะฮะเนาะอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแมงทับภู Channel นะฮะ